เรื่องจริงผ่านจอ The Series เรื่องจริงผ่านจอ The Series ในช่วงงานลอยกระทงที่ผ่านมา หลายคนคงจะจดจำเรื่องราวของเด็กน้อย วัยห้าขวบผู้นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ประกวดนางนพมาศเด็ก แล้วแสดงความสามารถพิเศษ โดยการแนะนำตัว พร้อมกับทำภาษามือไปด้วย จนหลายต่อหลายคนที่อยู่ในงานต่างทึ่ง และชื่นชมถึงความสามารถของหนูน้อยผู้นี้
ปัน นะวี แพง ศรี
อันนี้เป็นการแนะนำตัวด้วยภาษามือใช่ไหมคะ ใครสอนคะหนูเรียนมาจากที่ไหนคะ
พ่อแม่สอนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สอน เก่งจังเลย แม่
พูดไม่ได้พ่อแม่หนูหูถั่ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันนะวี แพงศรี ชื่อเล่นหนูชื่อตังตัง หนูอายุห้าขวบอยู่บ้านสามอยู่โรงเรียนบ้านเขาสันทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ รักพ่อแม่นะคะ
เพียงชั่วข้ามคืน คลิปการประกวดของน้องตังๆ ก็โด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก นั่นก็เริ่มมาจากการที่คุณณัฐกฤตาแก้วอุไร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านเขาสะท้อน อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทราโพสต์คลิปวิดีโอลงในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กจนหลายต่อหลายคนต่างเข้ามาชื่นชม พร้อมกับถามไถ่ถึงน้องตังๆครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่หมายเลข
ก็คือวันนั้นนะคะเป็น อาของตำบลหนองไม้แก่นจัดประเพณีลอยกระทงค่ะที่จัดร่วมกับทางโรงเรียนวัดหนองไม้แก่นโรงเรียนหนองไม้แก่นวิทยาแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะ ก็คือจัดประเพณีลอยกระทงในทุกปีอยู่แล้วแล้วก็จะมีการประกวดนางนพมาศประกวดหนูน้อยนพมาศตอนแรกอ่ะเราหาหนูน้อยนพมาศอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ตัวแทนทีนี้ทางพี่สาวเขาก็บอกว่าอยากประกวด ทางอบตเพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอ่ะก็ดีเลยสนับสนุนเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเขาสะท้อนไปค่ะ
ก็คือเพจอบตหนองไม้แก่นนะคะเขาลงว่ารับสมัครหนูน้อยนพมาศแล้วทีเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ค่ะหนูไปเห็นโพสต์หนูก็เลยว่า อยากให้ตังๆลงประกวดจริงๆอาจจะลงตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีที่แล้วแต่ว่าน้องยังเด็กอยู่กลัวแบบจะไปแบบเคอะเขินปีนี้แบบพูดเก่งมากขึ้นอะไรแล้วเขาก็ชอบความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองพอวันรุ่งขึ้นก็ไปหาลองชุด หาดูว่าร้านไหนมีชุดก็วิ่งไปดูกันแล้วก็ไปลองพอลองปุ๊บเขาก็ชอบแบบว่าเขาแบบเขาอยากประกวดนะอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยความชื่นชอบในการแต่งชุดสวย บวกกับน้องตังๆเองก็อยากประกวดนางนพมาศอยู่แล้ว ทำให้การเตรียมตัวในการประกวดเป็นไปอย่างราบรื่น พี่สาวซึ่งเป็นญาติของน้องตังๆ ก็เริ่มต้นการฝึกฝนด้วยการเดิน แนะนำตัวและฝึกเต้น จนถึงกำหนดวันประกวด น้องตังๆ ก็ทำการโชว์สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดด้วยความมั่นใจ
สวัสดีค่ะ
ก็คือวันนั้น คนที่เขาเป็นพิธีกรใช่ไหมคะเขาก็จะถามว่า อ่าแนะนำตัวแต่เด็กแต่ละคนแนะนำตัวพอ ถึงจังหวะแนะนำตัวแล้วตังๆใช้ภาษามือด้วยเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่า เอ้ยมันคืออะไรแล้วทำไมถึงรู้ภาษามือพิธีกรเขาถามน้องเขาก็บอกว่าพ่อแม่หนูพูดไม่ได้ค่ะพ่อแม่หนูหูหนวกซึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยืนเชียร์อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ตอนที่น้องแนะนำตัวใช่ไหมคะ น้องจะไม่พูดอย่างเดียว เขาก็จะทำภาษามือของเขาไปด้วย ทุกคนก็สงสัย พิธีกรก็เลยถามว่า อันนี้หนูเรียนภาษามือมาจากใคร น้องก็บอกว่าเรียนมากับพ่อกับแม่ แล้วก็พ่อกับแม่หนูหูหนวก ทุกคนในงานก็เลยแบบโอ้ส่งเสียงตบมือให้กำลังใจน้อง
ผลของการประกวดนางนพมาศเด็ก น้องตังๆได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้เงินรางวัล สองพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตร เพียงเท่านี้คนในครอบครัวก็ตื้นตันใจมากพออยู่แล้ว ยิ่งมีสิ่งที่น้องพยายามสื่อสารบนเวทีอีก ทำให้คนในครอบครัวต่างปลาบปลื้มกับตัวน้องเป็นอย่างมาก
ได้ที่สองได้ที่สองได้เงินมาสองพันมั้ง ที่แรก ป้าก็ยังเออเขาลำตามปกติก็ธรรมชาติของเขานะลำแล้วก็อ่ะอยู่ๆก็มาเต้น อยู่ๆก็มาเอ่ออะไรเนี่ยที่ว่า ทำภาษามือก็ก็ปกตินะอยู่กับแม่เขาแล้วก็มองปกติป้ามา นึก ทำไมกล้าบอก ว่าแม่หนูพูดไม่ได้หูหนวกไม่อายเนาะเออเด็กมันกล้าพูด
พอเขาบอกแบบนั้น เราเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้ค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ซ้อมแบบไม่ได้บอกว่าเออตังๆต้องบอกนะว่าพ่อแม่หนูพูดไม่ได้ไม่ได้บอกคือวันนั้นเขาบอกของเขาเองอะไรเองแล้วก็เรารู้สึกว่าอืมดีนะสิ่งที่เราสอนไปมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอายอะไรเงี้ยค่ะ
คลิปวิดีโอของน้องตังๆถูกรวบรวมและเผยแพร่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำเอาหลายต่อหลายคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อรับรู้เรื่องราวของน้อง บางคนก็เข้ามาชื่นชมให้กำลังใจ บางคนก็เข้ามาสอบถามถึงที่มาของภาษามือที่น้องตังๆแสดงออกมา
ก็หลังจากที่เราโพสต์คลิปไปมันเกิดอะไรขึ้นความเปลี่ยนแปลงมีอะไรยังไงบ้าง
โห คนดูเยอะมาก แล้วคนก็บอกโหน้องเก่งจังเลย พูดภาษามืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต่างเอ็นดูน้อง แล้วก็มีความสงสาร ทั้งเอ็นดูทั้งสงสาร แล้วก็ความน่ารักน้องด้วยอะค่ะ ก็เลยแบบ เป็นไวรัล คนดูเยอะมากเลยค่ะ
ด้วยความสงสัยว่าน้องตังๆเรียนรู้ภาษามือจากพ่อแม่ได้อย่างไร ทั้งๆที่พ่อและแม่ของเธอหูหนวก เราเดินทางไปที่บ้านของเธอ ทำให้เรายิ่งอึ้งเข้าไปอีก นั่นก็เพราะว่า น้องตังๆไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ของเธอ โดยอาศัยอยู่กับป้า ซึ่งเป็นพี่สาวของพ่อเธอ
แล้วตังๆเป็นใครอะไร
เป็นลูกของน้องชาย เขาก็มีแฟนมานานแล้วแหละ แต่ทีนี้ว่าเขาก็ไม่กล้ามี เขากลัวจะเหมือนเขา
น้องชายของป้ากลัวอะไร
กลัวพูดไม่ได้ ก็คุยกับแฟนเขาว่าลองเสี่ยงดู เป็นยังไงเป็นการเผื่อเอาไว้แก้เหงาเขาว่างี้
คือจริงๆพ่อกับแม่เขาอะค่ะเลี้ยงเองจนถึงขวบนึงแล้วพอเหมือนทุกอย่างมันเริ่มลงตัวค่ะเขาก็ต้องกลับไปทำงานประจำเนาะเขาก็เลยว่าอ่าติดต่อป้ามาว่าอยากให้ป้าเนี่ยช่วยเลี้ยงให้หน่อยเพราะว่าป้ากับลุงอะค่ะเขาจะมีทำงานอยู่ที่บ้านป้ากรีดยางลุงซ่อมรถอะค่ะก็มีเวลาเลี้ยงมากกว่าใช่แล้วก็เหมือนอยากให้ช่วยสอนพูดด้วย
ในช่วงแรกที่พามาเลี้ยง คุณอรสาป้าของน้องตังๆก็หวั่นว่า น้องตังๆจะหูหนวกและพูดไม่ได้เหมือนกับพ่อและแม่ของเธอ ที่เดิมทีต่างเชื่อกันว่าถ้าหากพ่อและแม่หูหนวกพูดไม่ได้ลูกก็จะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับน้องตังๆ เธอไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เธอได้ยินเสียงและส่งเสียงร้องได้เหมือนกับเด็กทั่วไป
ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็สอนเขาพูดก่อนคำแรกที่เขาพูดได้ก็คือแม่พอเราเหมือนพูดกับเขาทุกวันว่าให้เรียกพ่อพ่อพอผ่านไปพักหนึ่งเขาก็เรียกพ่อได้เรียกป้าเรียกลุงได้พูดคำสั้นๆได้อย่างเงี้ยค่ะอ่ะเราก็โล่งใจแล้วเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะแบบพูดไม่ได้หรือว่าพูดช้ากว่าคนอื่นเงี้ยค่ะ
พอรู้ว่าลูกพูดได้เขาก็ดีใจนะดีใจมากเลยอะลูกพูดได้ เพราะเพื่อนเขาน่ะมีลูกพูดไม่ได้ก็มี เพื่อนเขาก็เป็นอย่างเขาพอเรียกแม่ได้คำหนึ่งเรียกพ่อได้คำก็จะถามพี่ตังตังพูดว่าอะไรเขาว่าอย่างนี้เรียกพ่อเรียกแม่ก็ดีใจไงทุกวันนี้มากับพูดภาษามืออย่างเดียวกับพ่อแม่เขาน่ะ
ส่วนภาษามือที่น้องตังๆแสดงออกบนเวที ก็มาจากการเรียนรู้และฝึกฝนจากผู้เป็นพ่อและแม่ของเธอ ที่หวังจะใช้การสื่อสารกันในครอบครัว โดยทุกวันหยุดพวกเขาจะเดินทางจากกรุงเทพมาหาน้องตังๆอยู่บ่อยครั้ง และหากวันไหนไม่ได้มา พวกเขาก็จะวิดีโอคอลคุยหากันเพื่อฝึกฝนและพูดคุยกัน
ภาษามือนู่นนี่นั่นนะครับ เขาเรียนรู้มาจากไหนคุณป้าเป็นคนสอนหรือเปล่า
พ่อแม่เขาทั้งนั้นป้าจะรู้อะไร พ่อแม่เขามาเขาจะคุยกับพ่อแม่เขา สัตว์ ลิงกันพวกเนี้ยตัวอะไรตัวอะไรพ่อแม่เขาจะสอน เอ่อ ไปกินข้าวเซเว่นโลตัส เค เอฟ ซี นู่นนี่นะเขาจะคุยคุยเป็นไอ้นี่เลยกับแม่เขานะ เขาจะรู้เขาจะรู้หมดเขาจะคุยยาวเขาจะคุยเป็นเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าพ่อทำมือว่ายังไงยังไง อะไรแบบนี้ไงเพราะเขาโตแล้วไงเขาสอนมาเยอะแล้ว
ด้วยความที่เขาเกิดมาเขาก็เจอภาษามือเลยเกิดมาปุ๊บที่พ่อแม่เขาเลี้ยงเองเขาก็ใช้ภาษามือเลยแล้วก็บวกกับภาษามือ หนูรู้สึกว่าบางคำมันง่ายค่ะมันสามารถเข้าใจได้ถ้าเรียนรู้เยอะๆหมายถึงว่าเรียนอยู่กับเขาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมือนซึมซับไปเอง
พ่อบอกว่าวางสายก่อน เพราะว่าพ่อต้องทำงาน
ปัจจุบันน้องตังๆสามารถสื่อสารกับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินคนอื่นๆนอกจากพ่อและแม่ของเธอได้อย่างคล่องแคล่ว
อ่ะแม่บอกว่าอะไร ไหนเล่าเล่า
อีกทั้งยังเป็นผู้ช่วยในการสื่อสารระหว่างพ่อแม่กับญาติของเธออีกด้วย นี่อาจจะเป็นนักล่ามภาษามือ ที่พูดได้และก็มีอายุน้อยที่สุดในบ้านของเราตอนนี้ก็เป็นได้นะครับ
แล้วมีอะไรอีกนะไปไหนอีก
คนเยอะแถวยอ
อ๋อ อ๋อคนเยอะแถวเนี้ยมันร้อน
ร้อน รถติดแต่ รถติดแค่
เวลาเขามาเราก็ทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้กินเขาก็อยู่กับลูกเขาคุกคิกคุกคิกอยู่กับลูกเขาพอเขามาเย็นวันศุกร์ กับตีห้าวันอาทิตย์ ไปแล้วโอ้ยพอจะจากกันนี่น้ำหูน้ำตาเรี่ยราดไอ้เราก็สงสารน้อง ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาโตพอจะดูแลพ่อแม่เขาได้ดูแลตัวเองได้ ถ้าเขาเอาไปเลี้ยงเอาไปเรียนนู่นก็แล้วแต่เขาเพราะป้ามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาอย่างเดียว
จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมน้องตังๆถึงกล้าแสดงออกในคืนงานวันลอยกระทง และไม่อายที่จะบอกทุกคนว่าพ่อและแม่ของเธอ มีความบกพร่องทางร่างกาย นั่นก็เพราะว่าเธอได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี อยู่ในครอบครัวที่พร้อมดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาและพี่ๆขัดเกลาจนเธอกลายเป็นน้องตังๆมาถึงทุกวันนี้
อ่ะบ๊ายบายข้างห รู้สึกภูมิใจมาก <laughs> นี่คือตัวแทนของหมู่บ้าน แล้วก็แบบเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องที่น้องกล้าแสดงออก คือทั้งรำทั้งเต้นอ่ะอนุบาลสามก็คือกล้าแสดงออกแล้วนี่ยังแบบว่ากล้าที่จะพูดภาษามือ กล้าที่จะบอกว่าพ่อกับแม่หนูหูหนวกนะ ไม่อายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ข่าววันนั้นในงานก็มีพ่อแม่ไปนั่งดูอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ พ่อแม่ก็ไปยืนโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ภาพที่เราเห็นครอบครัวนี้วันนั้นเป็น
โอ้โฮ คือเห็นทุกครั้งประทับใจทุกครั้งเลย ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ ถ้าพูดตรงๆนี่คือไม่มีความขาดแคลนอะไรเลย เขาอบอุ่นมากๆ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเวลาอยู่ด้วยกันเขาแบบ คุยกันแล้วยิ้มตลอดอะค่ะ หัวเราะตลอดเลย ใช่ค่ะ
ในสังคมของเรามีเด็กจำนวนไม่น้อย รู้สึกอายที่พ่อแม่เป็นคนหูหนวก แล้วพยายามปิดไม่ให้ใครรู้ ตลอดจนไม่อยากคุยกับพ่อแม่ของตนเอง แต่สำหรับน้องตังตัง เราไม่เห็นสิ่งนั้นเลย กลับกันเธอดูภูมิใจกับภาษามือที่พ่อและแม่ของเธอสอนให้เสียยิ่งกว่า มีหนำซ้ำน้องตังตังยังบอกว่า ในอนาคตเธอจะใช้ความสามารถพิเศษนี้มาประกอบอาชีพเป็นนักล่ามภาษามือ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของเธออีกด้วยครับ
ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวที่มีความบกพร่องสำหรับตัวลูกเองเนี่ยไม่ต้องอายอะไรเลยค่ะ ต้องรู้สึกภูมิใจในตัวพ่อกับแม่ แล้วผลที่ตามมาจะทำให้หนูเนี่ย มีแต่คนรัก แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
เป็นน้องตังตัง
ใช่ อย่างเช่นน้องตังตังเลยใช่ค่ะ
เรื่องจริงที่คิดถึง หมู่บ้านเนื้อเน่า
คนเฒ่าก็คิดได้ว่าเอาตีนเน่ามากินก็รู้สึกว่าลำ
เรื่องจริงผ่านจอ เดอะซีรีส์